โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เซลล์นะคะ 990 790 แล้วก็ 500 ตัวละ 150 บาทนะคะทุกคน
もう行こう。
390 เยน <laughs> ราคาถูกมาก โอ้ย ทุกคน จะให้ดูรองเท้าคู่ละ 190 เยน คู่ละ 190 เยนจริงๆ นี่ คู่นี้ก็เก๋ค่ะ 6,990
ピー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 。
แล้วก็พื้นเขาก็บุหนังค่อนข้างนุ่มนะคะ ก็เอาไว้ใส่หน้าหนาวนะคะ แล้วก็ใส่ปั่นจักรยานก็ได้นะคะ ทะมัดทะแมงดีไม่หลุดเนาะ นี่เราจะมาเริ่มที่ร้านแรกนะคะ เราจะเข้าไปที่ Uniqlo เนาะ อยากจะวัดอุณหภูมินะคะ แต่ไม่ถึง โอเค
はい、じゃあ。
遊びたい人なんだから、本当に。
นี่ก็จะเป็นโซนของผู้ชายนะคะ จะเป็นเสื้อกัน UV เนาะ ผ้าก็จะเป็นแบบ เหมือนพลาสติกเลยอะ <laughs>
これ何
อันนี้กัน UV นะคะ
？100円だって。
ไอเดียนจะไหนเหรอ ราคาเริ่มลงเยอะแล้วนะคะ จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว 1,990 เยนเท่านั้นเองนะคะ เสื้อกัน UV
Uniqlo の。
อันนี้นะคะ เสื้อจะแบบใส่แล้วจะเย็นๆเนาะ เอาไปใส่บ้านเราแบบน่าจะดีนะคะเนี่ย ตัวละ 990 เยน ใส่เล่นกีฬานะคะ เดี๋ยวเราไปดูของผู้หญิงกันบ้างนะคะ นี่ คือเสื้อผ้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะใส่เรียบๆแต่มี layer เนาะ ตัวนี้สวยดี 3,990 นี่เลย ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ วันนี้แม่เคจิตั้งใจจะมาดูเสื้อผ้าลดราคานะคะ
今日はゲームセンター行かない？
ฮะ อิโกอิโกอาโตเดโก แต่ว่าตอนนี้นะคะ มีเสื้อผ้าฤดูถัดไปมาวางเยอะแล้ว
僕は美味しいものは何かな？
นั่นกันนะ
後でゲーム。
มีเสื้อแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ เรียบๆเนาะ
です。
ใส่ได้ทุกปีค่ะ เพราะว่าแฟชั่นเขาก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนมากมายเนาะ
これ、ユーヒーと
เขาก็จะเน้นเรียบๆนะคะ
ユーヒー。
กางเกงสกินนี่ต่างๆนะคะ ก็ราคา 1,990 เยนนะคะ มีหลายสีเนาะ เสื้อไหมพรมบางๆก็เริ่มวางขายแล้วนะคะ 1,500 เยน ชุดนี้ก็สวยนะคะเนี่ย นี่แน่ มีคนรอ <laughs> มีคนนั่งรอ แบบสีฉูดฉาดก็มีนะคะ มีเป็นเฉดให้เราเลือกเลยเนาะ แม่เคจิชอบเสื้อตัวนี้ค่ะทุกคน ดูสวยดีอะ ตัวนี้ 9,990 เยนนะคะ ใส่ออทัมกำลังพอดี ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผ้าเหมือนกันนะคะ แต่คนละสีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเซตเสื้อกับกางเกงเลย สวยดีอ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เซลล์นะคะ 990 790 แล้วก็ 500 ตัวละ 150 บาทนะคะทุกคน
もう行こう。
เอ๊ะ
まだいいかな。
มาดามาดา ตัวละ 150 บาท ผ้าก็ดีนะคะ ใส่สบาย ไม่ต้องรีดนะเนี่ย ผ้าแบบไม่ต้องรีดนะคะ ตอนนี้ที่ GU นะคะ ลดเยอะมากเลยนี่ ตัวนี้ก็ 590 590 นี่นะคะ ตัวละ 390 เยน ยาสึ590 เยน ตัวนี้ 390 ทุกคน 390 เยน <laughs> ราคาถูกมาก ตัวนี้ 590 นะคะ นี่สวยเลย 590 ไซส์ได้ด้วย ไซส์ M ไซส์ M ก็ 590
本日も GU イオンモール
ตัวนี้แม่เคจิก็ใส่อยู่นะคะ 390 เหลือ 390 เยนเท่านั้นเอง 100 กว่าบาท แค่390เท่านั้นนะคะ
本日も GU イオンモール武蔵村山店に
อันนี้ก็ลดราคานะคะ 990
愛してる。
จะไม่ใช่
愛してる。
してる990
絶対。
โอ้ มีสีเขียวแล้วก็สีดำด้วยค่ะเนี่ย นี่จะให้ดูรองเท้าบูทนะคะ รองเท้าบูทคู่ละ 2,990 บูทขาวสวยมากเลย เขาไม่ขาวนะคะ เป็นครีมครีมเนาะ แล้วก็มีสีน้ำตาลแล้วสีดำด้วยนะคะ ราคาเดียวกัน ใช่ นี่แน่ อยากได้ ใส่สบายมากๆเลย ตอนนี้เราก็อยู่โซนขายรองเท้าของ GU นะคะ รองเท้าเยอะมากค่ะทุกคน อันเนี้ยคู่เนี้ยเหลือ 590 มันเป็นรองเท้าแตะหน้าร้อนเนาะ โอ้ย ทุกคน จะให้ดูรองเท้าคู่ละ 190 เยน นี่คู่ละ 190 เยนจริงๆ นี่ใช่ 590นี่ 990
本日も GU イオンモール武蔵では
ส่วนโซนนี้เป็นรองเท้าบูทนะคะ 1,490 บูทข้างในบุหนังนุ่มนะคะ อันนี้จะข้างนอกจะเป็นกำมะหยี่เนาะ ข้างในก็บุนุ่มๆนะคะ อุ้ย โซนนี้ก็เป็นกระเป๋าน่ารักน่ารักเนาะ
本日も
จะแข็งกว่านะคะแข็งกว่า
僕も履いてみたい。
เอ๊ะโอเคขึ้นนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคัตชูหลากสีเลยนะคะทุกคน สีครีมน้ำตาลแดงดำเขียว เยอะมาก
いっぱい見たら疲れちゃうよ。ピピしたい。
แล้วก็มีรองเท้าแบบ บูทแบบใหญ่ๆเสริมส้นหนาๆด้วยนะคะ วัยรุ่นเด็กวัยรุ่นเขาชอบใส่กันเนาะหนาๆแบบเนี้ย แม่เคจิก็จะแบบ <laughs> บ๊ายบายแล้วเนาะ ใส่บางๆ ป้าปาว่ามิ
イオンモール武蔵村山店にご来店いただきまして
คู่นี้ก็น่ารัก
ありがとうございます。どうぞごゆっくりお買い物を
2,990เราซื้อเราก็เอามาวางใส่เครื่องนี้เลย
これはただなんだ。あ、ただじゃない。
ถ้าเราจะไหนอยู่ เราก็แค่วางตะกร้าตรงนี้เนาะ มันก็จะสแกนให้เราเรียบร้อย L ถุง10 เยนนะคะ
いらないか。
ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ ZARA กันนะคะ ป้าปาวามาดักกันเนี่ย ปีนี้ ZARA ก็จะมาในแนวเขียวเลยนะคะ <laughs> คือ 6,990
止まってないね。
เอ๊ะ
止まってないね。
อืม大丈夫だよ รองเท้า ZARA ก็สวย รองเท้าส้นสูงสวยเลย แต่เมื่อกี้แม่เคจิซื้อไปแล้วจากที่ GU 7,990 ใส่แบบนี้ข้อเท้าไม่พลิกดีนะคะ เสื้ออยู่ที่ 5,990 นะคะ ส่วนกางเกงจะอยู่ที่ 4,990 สวยดีเนาะ ใส่แล้วดูมีอะไรดีนะคะ แต่ชุดญี่ปุ่นใส่แล้วดูเท่มากเลยค่ะ แบบนี้เนาะ รองเท้าคู่นี้ เสื้อตัวนี้ก็สวยนะคะ สวยเนาะ มี detail ตรงคอแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงแขน
今どこにいますか？
5,990
今電話何回も。
ชุดนี้น่ารัก สีเขียว น่ารักไหมคะ ใส่ไปดิสนีย์แลนด์เนาะ เป็นลายมิกกี้ด้วย สีเขียวมาแรงมากเลยอ่ะปีนี้ น่ารักอ่ะ 2,990 อ๋อ สีชมพูก็มี กางเกงชมพูน่ารักมากเลย
おい、何書いてある？ゆれ、ゆれある。
4,990
I A R A A じゃあ、じゃあ、え、じゃ、じゃ、
สีเขียวมาแรงจริงๆ เขียวนี้ก็ 4,990
A B C D E F G C D。
รองเท้าที่ ZARA สวยนะคะ คู่ละ 5,990 คู่นี้ก็สวย 6,990
うん。
คู่นี้ก็เก๋ค่ะ 6,990
うん。うん。
すごいね。
うん。うん。うん。
แม่เคจิชอบกระโปรงตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราถามป๊าป๊าก่อน ถ้ามีกระดุมหลุดตรงนี้ด้วย กระดุมหลุด1เม็ด
出て。
นี่ มีคนรอ เรามาต่อกันที่ H&M เลยนะคะ ป้าป๊ามาละคนหน่อย
はい。
น่ารักมากเลย かわいいね H&M ก็สีเขียวนะคะเนี่ย สีเขียวก็มี よかったねลด 50%
ปี๊บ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 
ตอนนี้แม่เคจิก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เคจิจะเปิดถุงช้อปปิ้งให้ดูนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้างเนาะ อุตส่าห์ไปเดินมาทั้งห้างนะคะ ไปตั้งหลายช็อปไปตั้งหลายร้านเนาะ ก็ได้มานิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยจริงๆเนาะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าได้อะไรมาบ้าง ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ จำได้ไหมคะ <laughs> อันนี้คือเป็นตัวที่อยู่ต้นคลิปเลยเนาะ ที่ร้าน GU นะคะ แม่เคจิไปเจอมาในราคา 590 เยนนะคะทุกคน ตัวละ100กว่าบาท นี่ ก็ใส่เสื้อ ข้างในนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อไหมพรมอันนี้ทับอีกทีหนึ่งเนาะ ก็เอาไว้ใส่ในช่วง ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ กำลังพอดีเนาะ ถ้าเป็นช่วงหนาวจัดๆก็ใส่ได้นะคะ แม่เคจิก็จะใส่เสื้อที่เป็นฮีทเทคนะคะ ก็คือเสื้อกล้ามฮีทเทคชั้นหนึ่ง แล้วก็แขนยาวฮีทเทค แล้วก็ใส่ตัวนี้คลุมนะคะ แล้วก็เวลาออกไปข้างนอกก็ใส่โค้ททับอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็น่าจะอุ่นพอดีเนาะ แล้วก็ได้นี่นะคะ ได้รองเท้านะคะ เป็นบูทสีออกครีมครีมเนาะ ไม่ขาวนะคะ ก็น่าจะแบบเนี่ยสีเดียวกับเสื้อเลยนะคะ สีคล้ายๆกันเนาะ เอาไว้ใส่คู่กันได้นะคะ สำหรับรองเท้าคู่นี้ก็ราคาอยู่ที่ 2,990 นะคะ 2,990 เยนเนาะ ก็เป็นหนังนุ่มๆนะคะ เป็นคู่ที่แม่เคจิลองใส่เมื่อต้นคลิปเนาะ สำหรับรองเท้าก็จะเป็นหนังแบบนุ่มๆนะคะ ใส่สบายนะคะ เวลาเราเดินเนาะ ก็จะแบบไม่มีอะไรมากดทับตรงขาตรงข้อเท้าเราเนาะ แล้วก็เวลาใส่ก็เปิดนี่ เปิดซิปตรงนี้ใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็พื้นเขาก็บุหนังค่อนข้างนุ่มนะคะ เวลาใส่ไปเดินเที่ยวเดินแบบระยะไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่ได้สบายเนาะ อีกอย่างก็คือส้นเขาจะใหญ่นะคะ อันนี้ก็สามารถเดินได้สบายเนาะ ถ้าเป็นส้นเข็มก็จะเมื่อยนิดนึงนะคะ แต่อันนี้ส้นใหญ่ก็สบายเท้าค่ะ แล้วก็ความสูงไม่มากนะคะ สูงประมาณ นิ้ นิ้วครึ่งนะคะนี่ ก็เอาไว้ใส่หน้าหนาวนะคะ แล้วก็ใส่ปั่นจักรยานก็ได้นะคะทะมัดทะแมงดีไม่หลุดเนาะ ต่อมานะคะแม่เคจิก็ได้นี่นะคะ เป็นกระโปรงเนาะที่แม่เคจิ พูดต้นคลิปว่าเดี๋ยวรอถามป๊าป๊าก่อนนะคะ <laughs> ป๊าป๊าบอกว่าเอาสินะอยากได้ก็ซื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นกระโปรง ยาวคลุมเข่านะคะเนาะแล้วก็มีผ่าหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกระดุมสีทองนะคะ ซึ่งกระดุมแต่ละเม็ดนะคะ detail รายละเอียดเขาเรียกว่าลายของกระดุมเนี่ยจะไม่เหมือนกันสักเม็ดเลยนะคะ แต่ละเม็ดนี่แตกต่างกันเป็นคนละลายนะคะ นี่ ก็สวยดีนะคะ ตัวนี้ เอาไว้ใส่หน้าหนาวเนาะ สำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,990 นะคะ นี่แม่เคจิใส่ไซส์ XS นะคะ ต่อมาก็จะเป็นของป๊าป๊านะคะทุกคน เมื่อกี้แม่เคจิใส่ XS ใช่ไหมคะป๊าป๊าดูป๊าป๊าไซส์นี้แน่นอน <laughs> XL นะคะของป๊าป๊าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะคะ กางเกงจาก GU เนาะ ก็เห็นป๊าป๊าเขาใส่ทุกหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวเขาก็ใส่แบบผ้าบางๆแบบนี้นะคะ มันก็ กันได้แค่ลมเนาะ แต่ถ้าหนาวจัดๆก็กันอะไรไม่ได้นะคะ แต่ป๊าป๊าเขาตัวใหญ่เนาะ เขาก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ เขาบอกว่าใส่ขนาดนี้เขาก็โอเคแล้วนะคะ อุ่นเนาะ ไม่หนาว เดี๋ยวนะ ราคาเท่าไหร่ อันนี้เป็นราคากางเกงนะคะ กางเกงของป๊าป๊าราคาอยู่ที่ 1,690 นะคะ ป๊าป๊าเขาก็ซื้อมา2สีเนาะ นี่ ตัวใหญ่มากนะคะ แม่เคจิก็คือแม่เคจิ2คนนะคะ สามารถใส่ของป๊าป๊าได้เนาะ ใส่ขาข้างนึงเป็นกระโปรงได้เลยค่ะ ซึ่งก็คือใส่ไปปีเดียวมันก็จะขาดแล้วนะคะ มันก็ไม่ค่อยทนเนาะ ป๊าป๊าเขาก็ซื้อทุกปีนะคะ ก็เอาไว้ใส่เล่นนะคะ ก็ใส่ได้ตั้งปีหนึ่งนะคะ แม่เคจิก็คิดว่าคุ้มนะคะ สำหรับราคาประมาณนี้เนาะ ซึ่งถ้าเป็นของ Uniqlo นะคะ ของ Uniqlo เนี่ยก็คือจะ คุณภาพก็จะสูงกว่าของ GU เนาะ แต่ว่ารูปแบบแฟชั่นต่างๆเนี่ยก็จะไม่ทันสมัยเท่า GU นะคะ ของ GU เขาก็จะเน้นกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นเนาะ จนถึงอายุประมาณไม่เกิน 40 ปีประมาณนี้นะคะ คุณภาพเขาก็ไม่ได้เน้นเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามัน เปลี่ยนไปตามแฟชั่นนะคะ เขาก็จะเน้นราคาที่ต่ำนะคะเนาะ สำหรับคุณภาพก็ ใส่ไปไม่กี่ครั้งก็อาจจะแบบมีย้วยมีด้ายหลุดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามราคาเนาะ คุณภาพก็ตามราคานะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ GU เขาจะเน้นแฟชั่นเนาะ เปลี่ยนไปทุกฤดูกาลนะคะ ทุกๆเดือนเนาะ เขาก็จะมีแฟชั่นใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ เสื้อผ้ารูปแบบเก่าๆนะคะเขาก็จะขายโละทิ้งเนาะอย่างที่แม่เคจิเห็นนะคะก็คือต่ำสุดก็คือประมาณ190เยนนะคะซึ่งก็ราคาไม่ถึง100บาทเนาะอย่างของ ZARA นะคะแฟชั่นเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็มีการลดราคานะคะซึ่งการลดราคามากน้อยก็ขึ้นอยู่กับช็อปนะคะอย่างสาขาชินจูกุเนี่ยเขาจะลดเยอะมากเนาะสถานีรถไฟชินจูกุนะคะอันนั้นอะลดประจำลดเป็นพิเศษนะคะแม่เคจิก็ไม่ได้เข้าไปในชินจูกุไปซื้อในชินจูกุนานแล้วเนาะ แม่เคจิว่าสาขานั้นนะคะใหญ่แล้วก็มีให้เลือกเยอะแล้วก็ลดราคาเยอะนะคะแต่ถ้าสาขาแถวแถวบ้านแม่เคจิเนี่ย <coughs> ก็มีของมาลงไม่เยอะแล้วก็ลดไม่เยอะนะคะก็จะดูโล่งๆหน่อยเนาะแล้วอย่างของ H&M นะคะแฟชั่นที่ญี่ปุ่นเนี่ยแม่เคจิไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะสำหรับ H&M แม่เคจิจะชอบ H&M ที่ขายในไทยมากกว่านะคะเนาะมีแต่แบบรูปแบบแฟชั่นที่สวยนะคะซึ่งที่ไทยเนี่ยจะมีเสื้อผ้าที่แบบเข้ารูปเยอะเนาะแล้วก็ลายเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แม่เคจิเคยไปนะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนไปยังไงแม่เคจิก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ หลวมๆนะคะไม่มีเสื้อผ้าที่แบบว่าเข้ารูปรัดรูปสักเท่าไหร่เนาะสำหรับ H&M ที่ญี่ปุ่นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้แม่เคจิก็ได้มาประมาณนี้นะคะก็จะได้แค่ของช็อป GU แล้วก็ของ ZARA นะคะที่อื่นก็ไม่ได้ซื้อเนาะแอบไปดูเฉยๆนะคะ สำหรับวันนี้แม่เคจิก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่เคจินะคะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ้านเคจิด้วยนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย